สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำคลิป Reels ให้ผ่านกฎ EP 2 นะผมนะ คลิปนี้ผมมี trick เล็กๆ ที่จะมาบอกทุกคนนะผมนะ ไปดูคลิปให้จบนะ ก็ จะมีวิธีการทำแล้วก็มีขั้นตอนการทำยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับ โอเคนะครับทุกคนก็ผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับผมนะ trick เล็กๆที่ผมบอกเนี่ยก็คือว่า ผมที่ทำงานผมเนี่ยมีพี่คนหนึ่งนะครับที่รู้จักกันกับผมนะ แกก็ทำคลิป Reels มาเรื่อยๆนะผมนะทำคลิป Reels อัพคลิปอัพอะไรบ้าง มันเหมือนทำคลิป Reels แล้วก็ทำคลิปยาวนะผมนะทีนี้คลิป Reels แกผ่านนะครับ โฆษณาขึ้นแล้วนะครับผมเปิดคลิปไหนโฆษณาขึ้นคลิปนั้นนะครับผมนะ มันจะมีคลิปพลิกชีวิตนะผมนะซึ่งคลิปแบบเนี้ย หลายๆ คนไม่กล้าทำเนาะ แต่ผมก็เห็นหลายคนที่เขาไปทำอยู่นะ มันเป็นคลิปที่แบบว่ารีมิกนะผมนะ เราก็ไปดูคลิปของคนอื่นที่มันเป็นยอดวิวสูงๆนะผมนะแล้วเราก็ไปรีมิกหรือว่านั่งดูทำปฏิกิริยาท่าทางนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างเนาะในคลิปมันมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูมันเป็นเพจไม่ใช่เพจสิมันเป็น Facebook ชื่อว่าพ่อสวัสดีครับผมพ่อบ้านใจกล้านะครับผมนะเป็นพี่ที่รู้จักกันที่ทำงานเนาะก็ถือโอกาสนะโปรโมทให้ด้วยเลยนะผมนะก็ใครอยากลองไปชมก็ไปชมได้นะ คลิปก่อนๆยอดวิวมันไม่ค่อยเยอะหรอกนะผมนะก็มา ปังตอนยอดวิวของคลิปรีมิกนั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนนะไปหาคลิปที่มันมียอดวิวสูงๆนะครับผมนะคลิปที่มียอดวิวสูงๆแล้วก็เอานำมารีมิกนะครับผมนะจนผ่านกฎ การที่นะครับเราทำคลิปรีมิกเนี่ย วิดีโอเขาเรียกยอดชมวิดีโอในเขาเรียกว่าอะไรนะ ดีมันอะไรนี่แหละ ก็มัน 60,000 นาทีใช่ไหมครับอันนั้นก็นับรวมด้วยนะผ่านเลยนะครับผมนะ ทีนี้นะครับผมจะพาไปดูเพจของแกนะครับผมนะสักครู่นะเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับโอเคนะครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็ผมอยู่ในหน้าโทรศัพท์มือถือของผมเนาะทีนี้เดี๋ยวผมไปที่ Facebook ก่อนแล้วกันนะครับผมนะอันนี้เป็น Facebook หลักของผมนะครับผมนะซึ่งผมเล่นแค่ใน iPhone เนาะ ทีนี้ให้เราไปที่ การแจ้งเตือนนะครับผมนะของแกจะชอบแจ้งเตือนขึ้นกระดิ่งผมบ่อยๆนะ นี่ครับนี่เห็นไหมครับสวัสดีครับผมพ่อบ้านใจกล้านะครับเพิ่มวิดีโอนะครับตรงนี้นะครับผมนะก็ใครอยากไปติดตามก็ลองคลิกไปติดตามได้นะครับผมนะคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้มันเป็นละครสั้นนะ เป็นละครสั้นเดี๋ยวผมไม่ได้เปิดเสียงนะ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูคลิป Reels ของแกนะครับผมนะเราก็การไปดูคลิป Reels ของคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องคลิกไปที่โปรไฟล์เนาะ คลิกไปที่โปรไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่คลิป Reels เห็นไหมครับ คลิป Reels เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆอันนี้เริ่มรีมิกแล้วเห็นไหมครับเริ่มรีมิกคลิปคนอื่นแล้วเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยแถวเนี้ยเริ่มรีมิกคลิปคนอื่นแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปพลิกชีวิตนะครับพลิกชีวิตนะของแกเลย1ล้านวิวนะทุกคนนะ1ล้านวิวเลยนะก็ทำให้แกผ่านกฎเท่าทุกวันนี้นะครับแล้วก็มี ยอดวิวก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็มีโฆษณาขึ้น อันนี้คลิปก่อนๆเนาะคลิปก่อนๆก็ประมาณ200 400 600ประมาณนี้แหละครับ นะครับ อ๋ออันนี้เป็นผมนะเนี่ยอันนี้ผมนะ <laughs> ดูไหมกดดูหน่อย อันนี้ผมเองนะ นี่ก็คือวิดีโอโฆษณาขึ้นแล้วเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยโฆษณาขึ้นแล้วเห็นไหม เนี่ย โฆษณาขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นผมเองนะคลิปนี้ผมเอง <laughs> เต้นที่งานเลี้ยงบริษัทนะครับ ทีนี้ไปดูเนี่ยนี่ครับ คลิปนี้ครับ1ล้านวิวนะครับที่แกไปรีมิกซ์กับคุณชูศรีนะครับผมนะก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ คลิกคลิปนี้นะ ปึ๊ก เนี่ยคลิปนี้เลย เขาก็เอารูปนิ่งๆของแกไปเห็นไหมครับ หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับเนี่ย โฆษณาขึ้นแล้วนะครับผมนะโฆษณาขึ้นทุกคลิปเลยที่ดูนะครับผมนะ วันนั้นก็ไปถามแกว่าผ่านกฎแล้วตั้งค่ารายได้อะไรเรียบร้อยยังแกบอกว่าตั้งค่าเรียบร้อยนะครับผมนะซึ่งก็ดีใจด้วยนะครับผมนะที่ ประสบผลสำเร็จในคลิป Reels นะครับผมนะซึ่งมันมี น้อยคนมากที่จะ ทำคลิปแล้วมาเจอคลิปปัง ถ้าผมพูดว่าน้อยน้อยคนมันก็ไม่น่าใช่นะครับ กว่าจะเจอคลิปที่มันใช่ดีกว่า กว่าจะเจอคลิปที่ปังหนึ่งคลิปพลิกชีวิตเราดีกว่านะครับผมนะ ทีนี้นะครับผมนะก็อันนี้ คลิปที่แกรีมิกเนาะเนี่ยโฆษณาขึ้นเลยนะครับเนี่ยครับ ทีนี้ออก ลองดูคลิปอื่นนี้ถ้าผ่านกฎแล้วมันจะโฆษณาขึ้นอีกไหม ลองดู นี่ครับโฆษณาเด้งขึ้นอีกนะครับนะ ถ้าผ่านกฎแล้วโฆษณามันจะขึ้นบ่อยๆแบบนี้แหละครับผมนะก็ เนี่ยครับก็แนวทางเนาะทุกคนเนาะ ทำคลิปรีมิกได้นะผมนะที่นะเห็นไหม 1,000 คลิปเนี่ย 1,300 1 ล้านวิว 1,200 วิวนะครับผมนะ 15,000 วิวอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยครับเข้าไปดู อันนี้แกนะพี่ปุ้ยนะแกชื่อพี่ปุ้ยนะก็ลองไปทักทายแกได้น่ะเห็นไหมโฆษณาขึ้นอีกแล้วนะครับโฆษณาขึ้นอีกแล้วนะ นะครับถ้าใครนะครับไม่มีแนวทางการทำคลิปนะครับก็แนะนำให้ทำคลิปรีมิกซ์ไปก่อนนะครับให้เราทำคลิปรีมิกซ์ไปก่อนรีมิกซ์จนมีผู้ติดตามเยอะๆแล้วยอดวิวขึ้นเยอะๆแล้วเราผ่านกฎนะครับแล้วเราค่อยไป สร้างคอนเทนต์ของตัวเองขึ้นมาเป็นตัวตนของตัวเองขึ้นมานะครับถ้าใครแบบว่าเริ่มทำแล้วมันยอดวิวมันไม่ค่อยดีใช่ไหมไม่มีคนติดตามอย่างเงี้ยก็ลองทำวิธีนี้ดูนะครับผมนะซึ่งประสบผลสำเร็จแล้วเห็นไหมครับผมนะก็มีทริคดีๆมาบอกทุกคนนะครับก็ ถ้าท่านใดนะครับผมนะเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะผ่าน กฎ Reels กันทุกคนนะครับผมนะ Reels หรือ Reels ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันผมไม่ค่อยมาทางนี้นะครับผมนะผมเน้นแค่ YouTube เท่านั้นเองนะครับผมนะเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมก็จะ ลองจริงจังทำคลิป Reels ลองดูนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ